ก็อยู่ในหน้าที่ 416 เราจะมาพูดถึงส่วนที่ 10 สรุปเปรียบเทียบอันนี้สำคัญมากๆเลย สรุปใบหายทำยังไงดี ใบอนุญาตทอดตลาดและค้าของเก่าสูญหาย ขอรับใบแทนภายในระยะเวลา 7 วันนับแต่วันสูญหาย บัตร ประวัติพนักงานสถานบริการสูญหายถูกทำลาย จัดทำบัตรใหม่ภายใน 7 วัน ต่อมาใบอนุญาตสถานบริการสูญหายถูกทำลาย ขอรับใบแทนใบอนุญาตภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ทราบว่าใบอนุญาตสูญหายหรือชำรุด ต่อมาปืนหายถูกทำลาย ผู้รับใบอนุญาตแจ้งเหตุและส่งมอบใบอนุญาตต่อ 1 นายทะเบียนท้องที่ซึ่งตนอยู่ หรือ 2 นายทะเบียนหรือนายทะเบียนท้องที่ที่เกิดเหตุภายใน 15 วันนับแต่วันทราบเหตุ ต่อมาใบอนุญาตปืนชำรุด สูญหาย ยื่นคำขอรับใบแทนใบอนุญาตต่อนายทะเบียนท้องที่ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ทราบเหตุนั้น แต่ถ้าใบอนุญาตได้คืนในภายหลังก็ให้ส่งใบแทน นั้นแก่นายทะเบียนท้องที่ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้คืน ต่อมาใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมสูญหายหรือถูกทำลายในสาระสำคัญ ให้ยื่นคำขอรับใบแทนใบอนุญาตนอก ใบอนุญาตจากนายทะเบียนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับทราบการสูญหายหรือถูกทำลายดังกล่าว ต่อมาบัตร ประชาชนสูญหายถูกทำลาย ให้ยื่นคำขอมีบัตรใหม่ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในกำหนด 60 วัน นับแต่วันที่บัตรหายหรือถูกทำลาย ต่อมาสรุปเปลี่ยนแปลงทำไงดี เปลี่ยน 1 เปลี่ยนแปลงรายการในบัตร ประวัติพนักงาน <coughs> ผู้รับใบอนุญาตตั้งสถานบริการต้องแจ้งภายใน 7 วัน 2. การเปลี่ยนแปลงกรรมการโรงรับจำนำ ในกรณีผู้รับจำนำเป็นนิติบุคคลเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการหรือผู้จัดการผู้รับจำนำต้องแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตทราบภายใน 15 วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนแปลง 3. เมื่อมีการเพิ่มเปลี่ยนแปลงหรือจำหน่ายรายการในทะเบียนบ้าน ให้เจ้าบ้านนำสำเนาทะเบียนบ้านไปให้นายทะเบียนบันทึกรายการให้ถูกต้องตรงกับต้นฉบับทุกครั้งภายใน 15 วันนับแต่วันที่มีการเพิ่มเปลี่ยนแปลงหรือจำหน่ายรายการ 4. แต่งตั้งเปลี่ยนแปลงกรรมการมูลนิธิ ยื่นนายทะเบียนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีการแต่งตั้งหรือเปลี่ยนแปลงกรรมการของมูลนิธิ 5. การเปลี่ยนแปลงกรรมการของสมาคม ยื่นนายทะเบียนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีการแต่งตั้งหรือเปลี่ยนแปลงกรรมการของสมาคม ต่อมาสรุปเลิกแล้วทำไงดี สรุปเลิกแล้วทำไงดี 1. เลิกกิจการโรงรับจำนำ ผู้รับจำนำผู้ใดประสงค์จะเลิกกิจการรับจำนำก็ให้กระทำได้ แต่จะต้องแจ้งเป็นหนังสือให้เจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตทราบ ก่อนเลิกกิจการโรงรับจำนำไม่น้อยกว่า 7 วัน 2. เลิกกิจการโรงแรม ประสงค์เลิกกิจการในระหว่างอายุใบอนุญาตหรือเมื่อใบอนุญาตหมดอายุ ต้องแจ้งนายทะเบียนทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 15 วัน 3. เลิกสมาคม แจ้งการเลิกสมาคมต่อนายทะเบียนภายใน 14 วัน นับแต่วันที่มีการเลิกสมาคม 4. เลิกมูลนิธิ ต้องยื่นคำขอภายใน 14 วัน นับแต่วันที่มีการเลิกมูลนิธิ 5. เลิกรับบุตรบุญธรรม ห้ามมิให้ฟ้องขอเลิกการรับบุตรบุญธรรมเมื่อพ้นกำหนด 1 ปี นับแต่วันที่ผู้ขอเลิกการรับบุตรบุญธรรมรู้หรือควรได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เลิกการนั้นหรือเมื่อพ้นกำหนด 10 ปี นับแต่เหตุนั้นเกิดขึ้น สรุปต่ออายุทำไงดี สรุปต่ออายุทำยังไงดี 1. ขอต่ออายุใบอนุญาต ทอดขายทอดตลาดและค้าของเก่า จะต้องยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตก่อนที่ใบอนุญาตจะหมดอายุภายใน 90 วัน 2. ขอต่ออายุใบอนุญาตสถานบริการ จะต้องยื่นคำขอก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุ 3. ขอต่อใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม จะต้องยื่นคำขอก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุ 4. ขอต่ออายุหนังสืออนุญาตให้ใช้สถานที่เล่นการพนันชนไก่หรือกัดปลา หนังสืออนุญาตให้ใช้สถานที่เล่นการพนันชนไก่หรือกัดปลาให้มีอายุไม่เกิน 1 ปี นับตั้งแต่วันออกหนังสืออนุญาต แต่หากจะขอต่ออายุการใช้สถานที่เล่นการพนันดังกล่าวให้ยื่นขอต่อก่อนหมดอายุไม่น้อยกว่า 30 วัน ต่อมาสรุป ประเด็นเปรียบเทียบ โดยรายละเอียดคณะกรรมการทั้งหมด โอ้โห ก็จะมีชื่อ คณะกรรมการ ประธาน เลขา วาระ หมายเหตุ <coughs> 1. พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2500 34 1.1 คณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการกพล ประธานนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีที่ <coughs> รับมอบหมาย เลขา เลขาธิการกพล วาระ 4 ปี หมายเหตุ ทรงคุณวุฒิไม่เกิน 10 3-5 ทำงานเต็มเวลา 1.2 คณะกรมการจังหวัด ประธานผู้ว่าราชการจังหวัด เลขาหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ต่อมา 1.3 คณะกรรมการกรรมาภิบาลจังหวัด กทจ ประธานผู้ตรวจราชการสำนักนายก ต่อมา 1.4 คณะบุคคลผู้ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่ง ประธาน นายอำเภอ อัยการ ปลัดอำเภอที่ได้รับมอบหมาย <coughs> ต่อมา 2 พรบระเบียบบริหารราชการข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 2.1 คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.ประธานนายกรัฐมนตรี รองนายกที่ได้รับมอบหมาย เลขาเลขาธิการกพ.วาระ 3 ปีหมายเหตุทรงคุณวุฒิมี 5-7 คน 2.2 คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมกพค ประธานศาลปกครองเป็นปลัดเป็นประธานคัด เลขาเลขาธิการกพ.วาระ 6 ปีวงเล็บ 1 หมายเหตุมี 7 คน ต่อมา 3 พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 3.1 คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ประธานบุคคลซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง เลขาข้าราชการกฤษฎีกาที่แต่งตั้งโดยเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกา วาระ 3 ปี หมายเหตุทรงคุณวุฒิ 5-9 คน ต่อมา 4 พรบข้อมูลข่าวสาร พ.ศ. 2540 คณะกรรม 4.1 4.1 คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ ประธานรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย เลขาข้าราชการสน.ข้าราชการสน.จุดปลัดนายกแต่งตั้งโดยปลัด สำนัก นายก วาระ3ปี 4.2 คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ประธานคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งตามข้อเสนอของคณะกรรมการ เลขาข้าราชการที่คณะกรรมการแต่งตั้ง หมายเหตุไม่น้อยกว่า3คน ต่อมา 5 5 พรบสัญชาติ พ.ศ. 2508 5.1 คณะกรรมการกลั่นกรองเกี่ยวกับสัญชาติ ประธานปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาอธิบดีกรมการปกครอง วาระ2ปี หมายเหตุทรงคุณวุฒิ6คน 6 คน 5.2 คณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่น ประธานปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาอธิบดีกรมการปกครอง วาระ2ปี หมายเหตุทรงคุณวุฒิ7คน 6 พรบควบคุมการเรี่ยไร พ.ศ. 2487 6.1 คณะกรรมการ ควบคุมการเรี่ยไรประธาน ปลัดกระทรวงมหาดไทย 6.2 คณะกรรมการที่รัฐมนตรีแต่งตั้งเพื่อพิจารณาคำอุทธรณ์ของพนักงานเจ้าหน้าที่ ประธานปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาผู้อำนวยการผอ.สำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง ต่อมา 7 พรบโรงแรม พ.ศ. 2547 คณะกรรมการส่งเสริมและกำกับธุรกิจโรงแรม ประธานปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาผู้แทนกรมการ ปกครอง วาระ2ปี ทรงคุณวุฒิ5คน หมายเหตุ สำนักงานตำรวจททท.วงเล็บผู้ช่วยเลขาวงเล็บปิด ต่อมา 8 พรบโรงรับจำนำ พ.ศ. 2505 8.1 คณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำ ประธานปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาหัวหน้ากองทะเบียน ตำรวจ หมายเหตุมี6คน 9 พรบกองอาสารักษาดินแดน พ.ศ. 2497 9.1 คณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดน ประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เลขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีอนุมัติ วาระไม่มี หมายเหตุมี 10 ถึง 20 คน ต่อมา 10 พรบการควบคุมพรบ 10 พรบการทวงถามหนี้ พ.ศ. 2558 10.1 คณะกรรมการกำกับการทวงหนี้ ประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เลขาธิบดีกรมการปกครอง วาระ 3 ปี 10.2 คณะกรรมการกำกับการทวงถาม การทวงหนี้ประจำจังหวัด ประธานผู้ว่าการจังหวัด เลขาปลัดจังหวัด วาระไม่มีหมายเหตุไม่มี 10.3 คณะกรรมการกำกับการทวงหนี้ประจำกรุงเทพ ประธานผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เลขาผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน 11 พรบลักษณะปกครองท้องที่พ.ศ. 2005พรบลักษณะปกครองท้องที่พ.ศ. 2457 11.1 คณะกรรมการหมู่บ้านผู้ทรงคุณวุฒิ ประธานผู้ใหญ่บ้าน วาระ 4 ปี ทรงคุณวุฒิ 2-10 คน 11.2 คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อพป.ทรงคุณวุฒิ ประธานผู้ใหญ่บ้าน วาระ 4 ปี ทรงคุณวุฒิ 5-7 คน 11.3 คณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอ ประธานนายอำเภอ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่รัฐไม่เกิน 3 คน ราษฎร 4-7 คน ต่อมาก็จะพูดถึงวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการ ทรงคุณวุฒิ วาระคณะกรรมการ 2 ปี 2 ปีก็จะมี 1. คณะกรรมการกลั่นกรองเกี่ยวกับสัญชาติ 2. คณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่น 3. คณะกรรมการส่งเสริมและกำกับธุรกิจโรงแรม 3 ปี วาระ 3 ปี 1. คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกพ. 2. คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 3. คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ 4. คณะกรรมการกำกับการทวงหนี้ ต่อมาวาระ 4 ปี วาระ 4 ปี 1. คณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการกพร 2. คณะกรรมการหมู่บ้านผู้ทรงคุณวุฒิ 3. คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.ทรงคุณวุฒิ 4. สสข้าราชการพลเรือน4 สส สมาชิกผู้แทนราษฎร 6 ปี วาระ 6 ปี คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมกพค โดย ผู้ใหญ่บ้านกำนันวาระจนครบ 60 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวาระ 5 ปี สว วาระ 5 ปี องค์กรอิสระทั้ง 5 องค์กร วาระ 7 ปี อะไรบ้างที่ตราเป็นกฎกระทรวง ตราเป็นกฎกระทรวง 1. การกำหนดตำแหน่งผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่ในอส. 2. ท้องที่ใดมีการกำหนดจำนวนโรงรับจำนำการขออนุญาตตั้งโรงรับจำนำให้กระทำโดยการว่าประมูลตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง 3. การเพิ่มประเภทการพนันลงในบัญชีทั้งกและข 4. การเพิ่มประเภทสถานบริการ 5. ออกกฎกระทรวงกำหนดประเภทของโรงแรมและกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับสถานที่ตั้งขนาดลักษณะสิ่งอำนวยความสะดวกหรือมาตรฐานการประกอบธุรกิจของโรงแรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ 6. หน่วยงานใดจะใช้บังคับพรบพัสดุต้องตราเป็นกฎกระทรวง 7. คนต่างด้าวจะมีสิทธิตามมาตรานี้เพียงใดให้เป็นไปตามที่กำหนดโดยกฎกระทรวง 10. ออกกฎกระทรวงกำหนดให้ส่วนราชการระดับกรมตั้งแต่2ส่วนราชการขึ้นไปอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันก็ได้ 8 9 9 การแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานรัฐมนตรี กรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมทั้งหมดนี้ตราเป็นกฎกระทรวง ต่อมาผู้ดำรงตำแหน่งประธานในแต่ละคณะกรรมการ ผู้ดำรงตำแหน่งประธานในแต่ละคณะกรรมการ คณะกรรมการ1คณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการกพร.นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่รับมอบอำนาจ 2. คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกพ.ก็นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่รับมอบอำนาจ 3. กมจ.นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่รับมอบอำนาจต่อมา 1. คณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดนก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 2. คณะกรรมการกำกับการทวงหนี้ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อันนี้ไอ้ที่พูดอยู่นี่คือผู้ดำรงตำแหน่งประธานในแต่ละคณะกรรมการ ต่อมาปลัดกระทรวงมหาดไทยก็จะมี 1. คณะกรรมการกลั่นกรองเกี่ยวกับสัญชาติ 2. คณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่น 3. คณะกรรมการส่งเสริมและกำกับธุรกิจโรงแรม 4. คณะกรรมการควบคุมโรงรับจำนำ 5. คณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมี 1. คณะกรรมการจังหวัด 2. คณะกรรมการกำกับการทวงหนี้ประจำจังหวัด ต่อมาผู้ ดำรงตำแหน่งประธานในแต่ละคณะกรรมการ บุคคลซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง 1. คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2. คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ต่อมารัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย 1. คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ ต่อมาผู้ตรวจราชการสำนักนายก 1. คณะกรรมการ ธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ.ต่อมานายอำเภออัยการปลัดอำเภอที่รับมอบ อำนาจ 1. คณะกรรมการผู้ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทต่อมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 1. คณะกรรมการกำกับการทวงหนี้ประจำกรุงเทพมหานคร นี่ก็คือตั้งแต่หน้าที่ 417 ถึงหน้าที่ 422 ส่วนที่ 10